รวมถึงพรรคการเมืองฝ่ายค้านพรรคการเมืองเพื่อไทยเรา รับไม่ได้ เราทนเห็นประชาชนจะต้อง ทน รับภาระจากการบริหารงานที่ผิดพลาด ของรัฐบาลที่มีการนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปอีกแล้วไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นคะวันนี้ มีข้อมูลค่ะส่งมาว่า ตัวเลขของผู้ติดเชื้อ ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น แต่ไม่สอดคล้องกับ การพร้อมทางด้านสาธารณสุข ที่จะต้องรองรับผู้ติดเชื้อเหล่านี้ค่ะ หลายๆโรงพยาบาลตอนนี้เตียงเต็มแล้วนะคะ หรือแม้แต่ hospital ที่เข้าร่วมโครงการ ที่จะกักตัวผู้ที่ติดเชื้อก็เต็มแล้วเช่นเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นกับการบริหาร ที่ผ่านมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังไม่มีการพัฒนา เกิดอะไรขึ้นกับกระทรวงสาธารณสุขที่ไม่ได้จัดการรองรับ ในการแพร่ระบาดครั้งนี้ ให้ได้อย่างทันท่วงที อันนี้คือสิ่งที่เรามีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่ง ซ้ำร้ายไปกว่านั้นค่ะสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้รับการร้องทุกข์ร้องเรียนจากประชาชนก็คือ ลูกหลานบุตรหลานของเขาจะอยู่กันยังไง ตอนนี้เยาวชนอายุต่ำกว่าสิบสองปียังขาดแคลนวัคซีนอยู่นะคะ วัคซีนที่ท่านควรจะนำมาให้กับเด็กท่านเอาไปไว้ที่ไหน วัคซีนหายไปอย่างไร้ร่องรอย วัคซีนถูกใช้ ในกลุ่มที่มีความจำเป็นน้อย กว่ากลุ่มที่ควรจะได้รับ เราไม่ปฏิเสธนะคะว่าการแพร่ระบาดครั้งนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรีบบูสต์เข็มสามให้กับประชาชนที่ได้รับครบสองเข็มแล้ว แต่ท่านอย่าลืมสิคะเยาวชนที่อายุต่ำกว่าสิบสองที่มีความเสี่ยงไม่แพ้ไปกว่าประชาชนทั่วไป ก็รอที่จะรับเข็มหนึ่งอยู่เช่นเดียวกัน หลายๆพื้นที่ได้สะท้อนปัญหาเข้ามาค่ะว่าหนูจะไปฉีดวัคซีนที่ไหนได้คะ หนูอยากฉีดวัคซีนหนูอยากมีชีวิตการดำเนินชีวิตที่เป็นปกติ แต่เขาก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ เพราะ วัคซีนยังขาดแคลนในกลุ่มที่มีความจำเป็นเข็มหนึ่งยังไม่ได้อีกเป็นล้านคนนะคะ ท่านลืมนำเสนอข้อมูลนี้กับประชาชนหรือเปล่า ท่านลืมให้ความสำคัญกับกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้หรือไม่ เราเตือนหลายครั้งท่านไม่เคยรับฟัง จนวันนี้เกิดปัญหาการแพร่ระบาดในเด็กแล้ว ดิฉันขอกระตุ้นเตือนไปถึงรัฐบาลนะคะถ้าท่านไม่มีความสามารถเพียงพอถ้าท่านไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตท่านต้องถอนตัวลาออกจากการเป็นผู้บริหารไปค่ะ และให้คนที่มีความสามารถเข้ามาดำเนินการแทน เราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเปิดสภาแล้ว เราจะมีการยื่นยติ ตามมาตราหนึ่งห้าสอง การอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติ ให้กับรัฐบาลค่ะ เพื่อที่เผื่อท่าน จะมีความสำนึก มาเปิดใจ มาเปิดหูรับฟังแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนบ้าง หยุดเถอะค่ะ หยุดการเล่นเกมภายในภายในพรรคการเมืองของท่านเอง หยุดการแก้ปัญหาภายในพรรคการเมืองของท่านโดยที่ไม่นำ ปัญหาของประชาชนมาแก้ไขปัญหาเสียที ประชาชนรอการแก้ปัญหาจากรัฐบาลอยู่แต่เหมือนประชาชนแต่เหมือนรัฐบาลไม่ว่างเลยค่ะรัฐบาลมัวแต่ ดูการเลือกตั้ง ที่ซ่อมอยู่ขณะนี้ว่าจะชนะเข้ามามีอำนาจอย่างไรได้บ้าง ฉะนั้นแล้วค่ะประชาชนจะพึ่งใครคะ ได้โปรดเถอะนะคะการทำครั้งนี้เพื่อเห็นแก่ประเทศชาตินะคะในขณะที่ท่านมีโอกาสทำงานในขณะที่ท่านได้ แย่งนะคะ ตำแหน่งที่ควรจะเป็นของผู้อื่นไปแล้วท่านก็จงทำให้มันให้ดีค่ะท่านก็คงจง แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ อย่างที่ท่านเคยประกาศนโยบายไว้แล้วบอกว่าตั้งใจว่าที่จะทำ เรารอวันนั้นอยู่ เราขอให้ประชาชนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงเท่าเทียมครอบคลุมทุกพื้นที่ อย่าปล่อยให้กลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งต้องรอการช่วยเหลืออย่างไร้ความหวัง ดิฉันขอฝากไปถึงรัฐบาลในส่วนของวัคซีนที่จะต้องเร่งจัดหาให้ทันกับการป้องกันการแพร่ระบาด ของเยาวชนในพื้นที่ต่างๆด้วย อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันจะนำเสนอแล้วก็ที่เรียกร้องอยู่ตลอดก็คือการเพิ่มสถานรักษาพยาบาลให้เพียงพอในส่วนของผู้ที่ไม่มีความพร้อมนะคะในส่วนของบ้านที่อยู่ในชุมชนแออัดที่จะต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่รัฐจัดหาไว้ให้ที่ไม่สามารถที่จะทำ Home Isolation เองได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าเชื้อโอมิครอนตัวใหม่นี้จะไม่รุนแรงแต่ก็มีการแพร่ได้เร็วถ้าหากว่าท่านปล่อยให้คนที่เขาจะต้องอยู่กันหลายๆคนในบ้านหลังเดียวกันดูแลตัวเอง แน่นอนค่ะตัวเลขการแพร่ระบาดจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อย่างแน่นอน นะคะอันนี้ก็อยากที่จะฝากไว้อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนที่เป็นปัญหาข้อที่สองนะคะในเรื่องที่สองที่ทางพรรคเพื่อไทยขอแถลงในวันนี้นะคะจากการลงพื้นที่จากการที่เราได้รับการร้องทุกข์จากประชาชนนั่นก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำแต่ข้าวของกับราคาแพง ราคาชีวิตของประชาชนมีเพียงน้อยนิด แต่ราคาข้าวของแพงไปหมดทั่วทั้งแผ่นดิน อันนี้ก็เป็นความเศร้าใจ ที่รัฐบาลนั้นไม่สามารถที่จะ ดูแล ชดเชย เยียวยา แก้ปัญหาใดๆให้กับพี่น้องประชาชนได้เลย วันนี้ทางนางสาวชยาภาสินธุภัยจะได้มากล่าวถึง สภาพ ปัญหาปัจจุบัน ทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นปัญหาอยู่ ที่ดิฉันเองนั้นได้ลงพื้นที่